สวัสดีค่ะ พุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้าตีห้าออกจากบ้านค่ะ มีฟักทอง มีมันไข่ มันต่อเผือกนะคะ มะม่วงเปรี้ยวจ้ะมะม่วงเปรี้ยว ใครชอบกินมาบ้านยายจำลองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มาให้กำลังใจด้วยนะคะ มะละกอจ้า ข้างบนเป็นฝักอีกานะคะ ฝักลิ้นฟ้า มีหลายหลายอย่างค่ะ มีหลายหลายอย่าง อุดหนุนหน่อยนะคะ พ่อค้าแม่ขายออกพรุ่งนี้เช้าตีห้าครึ่งออกจากบ้านค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ยายก็หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย ยายก็บ่ได้ไปไสก็รดผักคือเก่าแหละแต่ละมื้อนี่ ก็ถ่ายเที่ยเดียวเขาก็ขายหมดแล้วก็ ไปบรรทุกมาใหม่อีกพี่น้องเอ้ย จักสิเอาหยังไปลงให้เพิ่นล่ะ ผู้ใดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ผู้ใดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ข้างล่างนี่ก็เป็นมะนาว มะนาวเปรี้ยวๆจ้า มะนาวสวยๆ มะนาวแป้น บ้านแพ้ว มีข้าวหลามด้วยค่ะ ข้าวหลาม มะพร้าวทึนทึก มีทุเรียนด้วยจ้า ทุเรียนด้วย ผลไม้ผักสดนะคะ ผลไม้ผักสดจ้า รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วค่ะ มีแอปเปิลด้วยค่ะ แอปเปิลฟูจิหวานกรอบมีเห็ดด้วย ดูฝรั่งกิมจูสวยสวย อมเปรี้ยวอมหวานสักหน่อยอร่อยมากๆเลย ยายนั่งกินหมดเป็นลูกเลยนะ ทั้งทำงานทั้งนั่งกิน อันนี้คะน้าต้นเล็ก ถั่วฝักยาวมัดละสิบบาท มัดเบ้อเลย มัดเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลย ซื้อถูกขายถูก ซื้อถูกก็ขายถูก ขายให้ลูกค้ารอเรา ลูกค้าประจำ เขาก็ว่ารถคันนั้น รอรถคันนั้น เดี๋ยวเขาก็มา อืม เขาก็ซื้อก็ดึงเอา ดึงเอา ดึงเอา ไปอัดตู้เย็นแน่นเอียดเขาไว้ สองวันสามวันเข้าไปทีหนึ่ง แต่ก็ไปทุกวันนะคะ แต่ไปคนละจุด แต่ละจุดไม่เหมือนกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ก็เป็นแตงกวา ขอบคุณมากๆค่ะ แอปเปิลฟูจิหวานกรอบนะคะ อร่อยมาก หอมๆ ตรงนี้ก็มีหลายอย่าง มีปลาส้ม มีขิงอ่อน มีเห็ด แต่ยายชอบกินเห็ดฟาง ทุเรียนนะคะ ทุเรียน ทุเรียนโลละร้อยสามสิบบาท องุ่นไข่ปลา หลายอันหลายอย่างค่ะ สวยงามมากเลยแอปเปิ้ล ฟูจิหวานกรอบฝรั่งกิมจู ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ